เยอะ ยาเขื่อนแตกน้ำไหลปัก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  ตะป๊อกกับยายอ้อย ช่วยไว้ไม่ทัน ลอยไปทั้งคู่เลย แต่เขาก็ ทำมรดกไว้ให้อยู่อย่างอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นนะพ่อแม่คนอื่นก็จะเป็นพวก ที่นาพวกตึกแถวคอนโดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ตะป๊อกกับยายอ้อยนี่ทำคันเบ็ดไว้ให้คันเดียว แต่ไอ้คันบัตรไอ้คันเบ็ดเนี้ยแหละ ทุยลิ้นพันได้นะกูแต่ไอ้คันเบ็ดเนี้ยแหละมันทำให้ผมโตได้วันเนี้ยมาถึงหนองน้ำแล้วดูแล้วเนี่ยไม่มีใครมาทอดแหตกปลาแน่นอนก็ดีเหมือนกันนะไม่มีใครมาแย่งปลาเราเนอะทำมาหากินคนเดียวสบายใจ เดี๋ยวต้องเดินหาไส้เดือนแล้วหน่อยไม่ได้ไส้เดือนเดี๋ยวกดไส้ปีซะเลย เดี๋ยวมาแก แม่ ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ ขนาดพูดผิดพูดถูกยังได้รางวัลเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ชมการแสดงกันต่อนะครับ
ไปแล้ว
ส่วน